สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมว่ายน้ำนะครับ กดเข้าไปเกมไปเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ระหว่างเข้าเกม ระหว่างเข้าเกมนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็จะเป็นอีกนะครับ รอโหลดนะ โอเค เข้าเกมมาได้แล้วนะครับ หน้าเกมจะเป็นแบบนี้นะครับ กดเริ่มไปเลย ผมได้เล่นบ้างแล้วนะครับ ก็จะมีห่วงยางให้ให้ด้วยนะครับ นี่ห่วงยางให้เราสุ่มนะครับ แล้วก็ตัวละครนะครับ นี่ มีตัวละครให้สุ่มนะครับ เล่นกันต่อเลยอ๋อมันจะมีอัพเลเวลให้ด้วยนะครับ แบบการการเร็วนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ ของเพื่อนข้ามไปแล้ว นี่นะครับ สามารถข้ามได้ด้วย ผมก็ข้ามไปเลย อันดับที่หนึ่งนะครับ เอ้า อันดับที่สองมีคนแซงผมไปแล้ว แหลกมาก เดี๋ยวผมจะชน อืม ผมได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าที่หนึ่งไหม ก็คือที่หัวเราสังเกตดีๆ จะเป็นที่หนึ่งนะครับ หรือว่าบนหัวเรามันจะบอกอยู่นะครับ ว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างเช่นเราอยู่ที่สุดท้ายมันก็จะบอกมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งอ้าว ที่สองแล้ว อืม ชน อ้าว แต่ชนไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ผมจะไม่ชนนะ ผมกลัวว่าตัวเองจะตกนะครับ เฮ้ย ผมได้ที่หนึ่งอ้าว อืม ผมได้ที่หนึ่งนะครับ เพราะผมได้ผลักคนนั้นไปแล้ว <laughs> ผมได้ที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีแจกอันดับมาให้ดู อ่ะ โฆษณานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ นี่สามารถบอกได้ด้วยนะว่าฆ่าใครไปกี่คน แล้วก็สามารถบอกอันดับนะครับ นี่ผมก็อันดับที่หนึ่งนะ ได้เงินนะครับ สามารถไปสุ่มได้ เฮ้ย เพิ่งรู้ มีอัพเลเวลด้วยนะครับ การโจมตีนะ มันจะโจมตีได้ ก็คือจะโจมตีตีแบบเปอร์เซ็นต์ความโจมตีจะโดนอ่ะจะเยอะมากขึ้นนะครับ ไหนลงตีเอ้ย ตีได้จริงด้วย เฮ้ย ไหน เฮ้ย มีที่บินด้วยนะครับ เจ๋งมากเลย ไหน เจ๋ง เฮ้ย บิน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 เฮ้ย อย่านะ ตกบนพื้นเลยนะครับ อุตส่าห์จะได้บินอันนั้นมาแล้ว รอนะ โอเค เอาใหม่นะครับ ไม่เป็นไร เคยมีบางครั้งนะผมเล่นชนะไปแล้ว สองครั้ง ผมจะเอาบิน มาบิน โอ้โห ไม่ได้สักอย่างตกน้ำไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ห่วงยาง อะไรอะ คืออะไร เดี๋ยวดู อ๋อ เป็นที่ตกแต่ง มีที่ตกแต่งด้วยทุกคน เขาให้เลื่อนไป ทำไม อ่า ก็ไม่ได้มีอะไร ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วเขาบอกว่านี้มาทำไม ฟรีเหรอ อ๋อ ดูโฆษณาฟรีไม่ถูก เล่นเกมกันต่อนะครับ ไป น่าจะเป็นเวลาเราได้ไอที่บินนั้นแล้ว ก็ เอิ่ม สามารถ แล้วมันก็ที่บินก็จะเป็นแบบอย่างนั้นนะครับ นี่ไงเวลาเรากระโดดมันจะมี ก็แปลว่าไม่ใช่ที่บิน เฮ้ย มี มีอันมากวนแล้วด้วยที่มันเป็นอิฐหรือเปล่า พอไปชนถึงเราก็จะช้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สี่นะครับ ฆ่าไปได้แล้วคนหนึ่ง อืม ผมได้อันสปีด โอ้โห สปีด อันดับที่หนึ่งเลย เฮ้ย มีพุ่ง โอ้โห อย่างกวนเลย ถ้าเรามาคับไม่ดีนะเนี่ยบอกเลยว่าแพ้ อืม อีกแล้ว ไม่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  ไม่ที่ได้ที่สอง โอเค เราก็นึก อ้าว ชน ชนอิฐนะครับ ได้ที่สี่ไป ที่ห้า ที่เก้า ที่สี่ ที่สาม ที่สอง ก็ได้ที่สองไปนะครับ โอเค มาดูกันว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่ โอ้โฆษณา เสียง เกม กด รอแป๊บนึงนะครับ โอเค ผมได้ที่สอง ฆ่าไปได้สอง สองคนนะครับ โอ้ ที่หนึ่งฆ่าไปได้สี่คนเลย มีบอกประเทศด้วย ผมอยู่ประเทศไทย ต่อไป อัพเลเวล อัพเลเวลอะไร เพิ่มเงินเยอะขึ้นเหรอเวลาชนะ น่าจะใช่นะครับ โอเค ไปต่อ ด่านสุดท้าย ต้องชนคนให้ได้ หลายคนหน่อย สักสองคน สามคนก็ได้ เฮ้ย ที่บิน ด้านสปีด เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอันที่มันมีสุ่มด้วย อันที่มีสุ่ม นี่ไงอันที่สุ่ม นั่นไง ได้แล้ว มันมีสุ่ม น้ำแข็ง ทุกคนโดนแข็งทั้งหมดหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมข้ามไปแล้ว ที่หนึ่ง ผมได้ที่หนึ่ง เอ้า โดนแซงไปรัวๆเลย พอผมมาถึงก็โดนแซง เฮ้ย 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 ลัคกี้ อืม ได้แล้ว ตัวใหญ่ขึ้น อุ้ย ชนรัวๆเลยอะ ได้ที่สองไป ผมก็ได้ที่สองเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย